คนที่ออกมาพูดด่าอีแอบทางการเมืองก็คือคนนี้ฮะคุณทักษิณชินวัตรที่เปิดประเด็นเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ไปเปิดประเด็นในการประชุมพรรคเพื่อไทยที่หัวหินไปเปิดว่าไงครับ
ครับ ครับ ก็คือไปบอกว่า สอง วันก่อนมีการเอากฎหมายพระราชกำหนดเข้าครม.อันนั้นคือวันที่
นะ
สิบเอ็ด นะครับสิบเอ็ด
ครับ
ธันวาคมนะครับ ไปพูดในวันที่ สิบสาม
อืม
นะปรากฏว่ามีพรรคร่วมบางพรรคหลบป่วย อย่างนี้ไม่ใช่เลือดสุพรรณนี่หว่า
อืม อ่าไม่ใช่เรื่อง
ถ้าอยู่ด้วยกันต้องไปด้วยกันสิ วันหลังไม่อยากอยู่ต้องบอกให้ชัดเจน
และ
แล้วก็บอกให้เขียนใบลาออกมาเลยนะครับ
อ่า แล้วก็บอกว่าแล้วก็บอกซ้ำด้วยนะผมเป็นคนเกลียดพวกอีแอบอันเนี้ยโค้ดคำพูดเลยนะตรงไปตรงมาง่ายๆคือบอกอีแอบ
ครับ ครับ ครับ
แอบอยู่รัฐบาลแล้วก็ปันใจไปอยู่ที่อื่น
ใช่ครับ
นะ
อืม
ไปฟังเสียงคุณทักษิณชินวัตรกันดีกว่าย้อนฟังอีกครั้งหนึ่งจะได้จะจะว่าพูดจริงไหม
ครับ
มีพรรคร่วมมาพรรคหลบป่วย อย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องสุพรรณเดียวอะ ถ้าอยู่ด้วยกันต้องด้วยกันดิ นะวันหลังไม่อยากอยู่ต้องบอกกันให้ชัดเจน เราเป็นคนพูดรู้เรื่อง ใช่ไหมห้ามหนี ต่อไปใครหนีก็บอกว่าถ้าหนีก็ส่งเวลาออกมาด้วย ง่ายดี ผมผมเป็นคนเกลียดพวกอีแอบ ตรงไปตรงมาง่ายๆอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่ถ้าอยู่ก็ต้องสู้ด้วยกันในเมื่อเป็นนโยบายรัฐบาลร่วมกันคุณแถลงนโยบายเสร็จปุ๊บคุณยกมือเห็นด้วย พอได้เก้าอี้รัฐมนตรีแล้วเสร็จแล้วค่อยๆหลบมือออก ไม่ได้ ต้องมาตรงไปตรงมา
ต้องตรงไปตรงมานะอีแอบก็คือได้แล้วก็ไปทำอีกอย่าง
ครับ ใช่ครับ
นะแล้วก็ไปเปิดรายชื่อเจ็ดรัฐมนตรีที่ลาครม.วันนั้นนะ
ครับ
ก็หนึ่งสองในนั้น ก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลนะ
ครับ
แล้วก็คุณทรงศักดิ์ทองศรีมาจากภูมิใจไทยสองคนนะ
รวมครับจริงๆมีสามคนครับอีกคนหนึ่งคือคุณสรศักดิ์พันเจริญวรกุล
สามคนคุณสุรศักดิ์ คนนี้ยังเป็นรัฐมนตรี
<laughs> ยังเป็นครับ
โลกลืมยัง
อาจ อาจจะติดกลุ่มโรคลืมหรือเปล่าครับ
ติดแน่แน่
ครับ
นะ
คุณ คุณอนุทินเนี่ยมาอธิบายตอนหลังครับว่าลาเฉพาะช่วงแรกฮะ
อืม นะ
ไปหาหมอ แล้วก็กลับมาประชุมนะฮะ
อ่า
แล้วก็เข้าร่วมประชุมตอนที่พิจารณาพระราชกำหนดนี้ด้วยครับ
อ่า อ่า ครับแล้วก็บอกว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดเนี่ยไม่ได้หมายถึงตน
ครับ ครับอืม
นะไม่ได้หมายถึงตนเลยก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะหลบเลี่ยง
อ่า ใช่ครับอืม
ต่างๆ ไปฟังเสียงคุณอนุทินชาญวีรกูลกันครับ
ครับ
ไม่ใช่หมายถึงผมแน่ๆก็แล้วกันแต่จะหมายถึงใครก็ต้องไปถามท่านดูเพราะท่านเป็นผู้พูดและท่านก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครใช่ไหม แต่เราก็ต้องดูว่ามันมันต้องไม่ใช่เราอะ เพราะท่านบอกว่าคนที่ไม่ได้ไปร่วมประชุม คณะรัฐมนตรี ใช่ไหม ก็ผมไป มันก็จบ วันนั้นผู้สื่อข่าวก็เห็น คนที่ยืนถัดจากท่านนายกรัฐมนตรีก็ก็ผมนะวันตอนที่ท่านลงมาแถลงข่าวหลังประชุมคณะรัฐมนตรี อย่าไปใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆหยุมยิ้มหยุมยิ้มแบบนี้
เออคนที่ใส่ใจเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อไทยนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าหลังจากนั้นปรากฏการณ์คือเอาละ
อืม ใช่ครับเปิดศึกเลย
นะเอาละ สุดๆแล้ว
ครับ
แล้วก็มาฝีแตกกันวันที่สิบเก้าเนี่ย
ใช่ครับอืม
นะครับต้องบอกงั้นพรรคร่วมอื่นนะที่ไม่ได้ไปร่วมประชุมที่มีการลาลามากอีกพรรคหนึ่งนั่นก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติใช่ครับ
เลขาธิการพรรคออกมาชี้แจงว่าไงครับ
ครับบอกว่าตัวของคุณขิงเองนะครับคุณขิงเอกนัฏเองเนี่ยคือเขาเขาชี้แจงตัวเองนะครับ
อ่ะ เข้าร่วม ครับ
ฮะบอกว่าได้เข้าร่วมประชุมและก็สนับสนุนเรื่องพระราชกำหนดนี้ด้วยในฐานะเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมครับเพราะเห็นว่าการใช้เงินกองทุนเนี่ยเพิ่มขีดความสามารถใช้สิทธิประโยชน์เป็นอาวุธอีกหนึ่งตัวในการนำเงินก้อนนี้ไปลงทุนใหม่ๆครับ
อืม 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 เอาไม่ได้ปกป้องให้หัวหน้าพรรคอ่ะ
ไม่ได้พูดถึงเลยครับ
เอาส่วนตัว
ส่วนตัวเลยบอกว่าตัวเองเข้าแล้วอภิปรายด้วยและสนับสนุนด้วย
อ่า แต่แต่โฆษกพรรคปกป้อง
ครับปกป้องครับ
อ่าว่าไงครับ
บอกว่าที่คุณทักษิณพูดเนี่ยคงไม่ใช่รัฐมนตรีในส่วนของพรรคเพราะ
อืม
ทั้งคุณวีรพันธ์รองนายกนะฮะและรัฐมนตรีพลังงานเนี่ย
อืม
แล้วก็คุณสุชาติชมกลิ่นที่ลาเนี่ยได้แจ้งลาไว้ก่อนแล้วครับ
อืม
แจ้งต่อสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีไว้ล่วงหน้าเนื่องจากติดภารกิจครับ
อืม คือคุณสุชาติเนี่ยไปงานนะแต่ว่าเขาบอกว่าคุณพีรพันธ์
ครับ ครับ
ลาแต่อยู่ทำเนียบ
ครับแต่อยู่ในทำเนียบ
งงเหลือเกิน
ครับ ครับ
นะครับขณะที่คุณทักษิณพาดพิงถึงว่าเลือดสุพรรณมันต้องอยู่ด้วยกัน
ครับ
รัฐมนตรีจากสุพรรณบุรีนะคุณวรา
ก็เลยเดือดร้อน ครับ
ออกมาบอกเอ้ยผมเป็นคนสุพรรณนะวราวุฒิศิลปอาชา
ครับ ครับบอกว่าไม่ได้หมายถึงผมนะครับถึงแม้ท่านจะพูดว่าไม่ใช่เลือดสุพรรณแต่ตัวผมเองนั้นอยู่ในที่ประชุม
บอกว่าไงครับ อ่า อ่า
ตั้งแต่ต้นจนจบและเลือดสุพรรณร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ทิ้งกันครับ
อ่า เลือดสุพรรณนะ อ่า
อืม
เรามาดูต้นเหตุที่คุณทักษิณไปเชื่อว่าเป็นเพราะอันนี้ทำให้ลานั่นคือพรกว่าด้วยการเงินเรื่องกระทรวงการคลังสองฉบับเรื่องภาษีนะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ถูกนำเข้าครม.วันที่สิบเอ็ดธันวาอย่างที่บอกนะครับเป็นพรบภาษีส่วนเพิ่ม
ครับ ครับ
นะกับ
แล้วก็แก้ไขพระพระราชบัญญัติการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมาย
อืม ครับ อ่านะครับซึ่งก็เป็นการปรับปรุงภาษีเกี่ยวนิติบุคคลไทย
นะครับเป็น อ่า ใช่ครับ
โดยต้องจัดเก็บภาษีจากบริษัทนิติบุคคลต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะครับ
ครับ รองรับหลักเกณฑ์ขององค์การความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือ
อืม อืม
โอ อี ซี ดี ครับ
อ่าและเบื้องหลังน่ะเขาก็บอกว่าอ่าเป็นเพราะว่าเป็นวาระด่วน
ใช่ครับ
นะทำให้รัฐมนตรีหลายคนไม่ได้เตรียมตัว
อืม
เสนอเข้าครม.มีรัฐมนตรี สีน้ำเงินเนี่ย
ครับ
ลาประชุมหลายคน
ครับอย่างที่บอกนะครับมีสามจากเจ็ดนะครับแล้วก็จริงๆที่ที่หลุดไปเพราะไม่ได้ส่งใบลาเนี่ยคือสองคนจากพรรคประชาธิปัตย์ไม่มาทั้งคู่เลยนะ
รวมอืม อ่า อ่า ไม่มาคู่เลยนะอันนั้นนะต้องบอกและแต่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีนะครับคุณแพทองธารชินวัตรก็เชื่อว่าไม่มีปัญหาเรื่องพรรคร่วม
ครับ ครับ ครับคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรคุณทักษิณน่าจะพูดจากประสบการณ์ของท่าน
อืม
นะครับว่าพรรคร่วมต้องเหนียวแน่น
อืม
แล้วก็บอกว่าวันนั้นหลายคนติดภารกิจครับทราบดีครับ
ครับ คือ เอาเอาเอาตรงคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารไม่มีบารมีจะไปพูดอย่างนั้นหรอก
ครับใช่พูดไม่ได้ครับ
นะเพราะว่ายังเด็กอยู่อายุเท่าไหร่สามสิบแปด
ครับ ครับ
นะแต่ว่าคุณพ่อ
อืม
นะเป็นผู้อาวุโสทางการเมืองและก็รู้ไส้รู้พุง
ครับ
นะนักการเมืองรู้ไส้รู้พุงคุณอนุทิน
อ่า
เคยเป็นรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลในตอนอะไรฮะพรรคไทยรักไทยใช่ไหมและรู้จักคุณเนวินรู้จักคนของภูมิใจไทยเป็นอย่างดี
ใช่ครับ เป็นอย่างดีครับ
นะ รู้ว่า ถึงไล่ก็ไม่ไป
แล้วก็ในอดีตก็เคยหักกันมาแล้วนะครับ
อ่าและถึงบอกว่าเขียนใบลาออกมา เขาจะไปกันอ่าไม่เขียนนะทีนี้เนี่ยพอเสร็จแล้วการไล่แบบนี้แล้วก็มีการไล่ในเนี่ยจะถอนตัวไม่ถอนตัว
ไม่เขียนหรอก <laughs> ครับ
มันอยู่ที่นี่ละ
อืม
สำนึกละว่ากล้าไหม
ครับ
คิดว่ากล้าไหม
คือเครดิตทางการเมืองมันจะเสียนะครับเขาเขาไล่ไม่ไปนะฮะ
อ่า ก็ไล่ไม่ไปก็รอเขาก็รอเขานะ
ครับ
<laughs> ต้องรอเขาเขาตะเพิดเหมือนพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่า
อ่าพลังประชารัฐครับ
นะอ่ะเราก็ดูต่อนะและก็ดูนะเดี๋ยวในเบรกท้ายเนี่ยจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่ในสภานะแต่มันท้องถิ่นเรื่องบ้านใหญ่ด้วยที่จะเข้าไปบี้
อืม อืม
สีน้ำเงิน